แล้วก็มีการเปลี่ยนจากสภาพัฒน์นะครับไปเป็นสนข คือสภาพัฒน์เนี่ยจริงๆเขาก็ศึกษามาถูกทางนะเวลาศึกษาทางเลือกอ่ะมันไม่ใช่แบบศึกษาแบบ yes no จะเอาหรือไม่เอา มันต้องดู options นะครับ ซึ่งสภาพัฒน์เขาก็ไปศึกษา options ต่างๆนะหลักๆก็มี สี่ options ผมใช้ภาษาง่ายๆนะเพราะแต่ละ option จะยาว option แรกเรียกว่า option do nothing ซึ่งนี้เป็นหลักพื้นฐานอยู่แล้ว do nothing แต่จริงๆก็ไม่ใช่ว่า do nothing ไปเลยนะ ก็คือ do something ตามกระบวนการปกติแหละ มีการพัฒนาเมือง มีการพัฒนาชายฝั่ง มีรถไฟทางคู่อะไรต่างๆ แต่เอาเป็นว่าไม่ใช่ major investment option ที่สองนะครับที่เขาศึกษาก็คือ option Landbridge เนี่ยครับ แต่เป็น Landbridge คนละสเกลกับที่รัฐบาลจะทำ option ที่ สาม ก็คือคลองไทยนะครับ แล้วก็ option ที่ สี่ ก็คือตัวเขาเรียก จี เอ็ม เอส เนาะ ทวายใช่แนวแนว จี เอ็ม เอส แนวเชื่อมต่อกับทวายก็คือสภาพัฒน์พูดง่ายๆสภาพัฒน์ก็รับลูกไปแล้วก็ศึกษานะครับ อันนี้น่าจะเป็นรายงานการศึกษาที่ผมเรียกว่าจริงจังและเป็นกลางมากที่สุดเท่าที่ประเทศไทยมีในสถานการณ์ปัจจุบัน เพียงแต่รายงานนี้จะดีไม่ดีมากน้อยแค่ไหน ใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับการศึกษานี้เป็นอีกเรื่องนะครับ แต่นี่คือ Official by สภาพัฒน์นะครับสภาพัฒน์ตอนนั้นจ้าง จุฬาศึกษาเรื่องนี้นะครับ อันนี้ก็ก็ไปไปศึกษารายละเอียดกันได้ แต่ว่าอันนี้เป็นรายงานที่เหมือนแบบเป็นทางการมากที่สุด แล้วก็ จริงจังกับการศึกษามากที่สุด ไม่ใช่แบบเอาแค่ความเห็นมาคุยคุยกัน แล้วก็ฟุ้งๆกันไปนะครับ